อนุสรณ์ร่อนแถลงการขอประณามและเสียใจกรณีคนพรรคก้าวไกลตีกันสาหัส อนุสรณ์แก้ววิเชียรสสนนทบุรีพรรคก้าวไกลร่อนแถลงการแสดงความเสียใจกรณีคนสนิทสสพรรคก้าวไกลทำร้ายร่างกายกันสาหัสขอประณามต่อการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ วันที่ สิบหก มกราคมอนุสรณ์แก้ววิเชียรสสนนทบุรีพรรคก้าวไกลร่อนแถลงการแสดงความเสียใจกรณีคนสนิทสสพรรคก้าวไกลทำร้ายร่างกายกันสาหัสขอประณามต่อการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมอนุสรณ์แก้ววิเชียรขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากกรณีการทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นในพื้นที่และขอประณามต่อการใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ ผมขอใช้แถลงการฉบับนี้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่ปรากฏต่อสื่อมวลชนต่างๆ ดังนี้สถานที่เกิดเหตุเป็นงานเลี้ยงภายในชุมชนที่จัดขึ้นหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมวันเด็กแล้วทางชุมชนได้จัดกิจกรรมเลี้ยงวันปีใหม่เป็นรูปแบบโต๊ะจีนหลายสิบโต๊ะมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานจำนวนมาก ช่วงดึกผมได้เดินทักทายพูดคุยกับประชาชนที่มาร่วมงานตามโต๊ะต่างๆจนถึงโต๊ะของนายกิติพัฒน์สุริยจันทร์เบนผู้ได้รับบาดเจ็บ ขณะนั้นคุณเบนไม่ได้นั่งอยู่ที่โต๊ะผมได้นั่งลงคุยกับประชาชนที่นั่งอยู่ในโต๊ะนั้นซึ่งนั่งอยู่ทางด้านขวามือของผม จากนั้นประมาณ สองถึงสาม นาทีถัดมาคุณเบนได้เข้ามานั่งเก้าอี้ด้านซ้ายมือของผมเมื่อผมหันหน้ากลับไปมองเห็นนายปริญญาเลิศกมลตู่ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังได้เข้าไปพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณเบนแต่ผมไม่ได้ยิน เนื่องจากมีดนตรีเล่นอยู่บนเวที ต่อมาผมเห็นตู่ตบศีรษะและตบหน้าคุณเบนไปหนึ่งครั้งหลังจากนั้นมีคนมาดึงแยกตัวออกไปผมจึงได้เดินไปยกมือไหว้ขอโทษคุณเบนกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นน้องในทีมงานมาขอให้ผมขึ้นรถและขับรถพาผมกลับบ้านซึ่งผมก็คิดว่าเรื่องราวคงจบแค่นั้นเช้าวันรุ่งขึ้นผมก็ได้เดินทางไปเลือกตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัดนนทบุรีและช่วงบ่ายวันเดียวกันนี้ผมก็ได้เดินทางไปกับคณะกรรมาธิการเพื่อลงพื้นที่จังหวัดตากจนถึงในขณะนี้ผมได้ทราบเรื่องจากทีมงานที่โทรมาแจ้ง จึงได้เร่งจัดทำคำแถลงการนี้ขึ้น ทั้งนี้ตู่เป็นประธานชุมชนในพื้นที่ตบางกรวยเพิ่งเข้ามาร่วมทำงานพื้นที่กับผู้ช่วยสสของผมได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนโดยไม่ได้มีตำแหน่งผู้ช่วยสสสสหรือผู้ติดตามแต่อย่างใด ท้ายนี้การใช้ความรุนแรงไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องและขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ครั้งนี้ผมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบเพื่อพิสูจน์ความจริงในเรื่องนี้ให้กระจ่างทั้งในระดับพรรคและตามกฎหมายต่อไป อนุสรณ์แก้ววิเชียรผู้แทนราษฎรนนทบุรีเขตสามพรรคก้าวไกล โดยเหตุการณ์สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเด็กที่ผ่านมา สิบสาม มกราคม หกเจ็ด ที่วัดโพเผือกอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นพื้นที่สสพรรคก้าวไกลคือนายอนุสรณ์แก้ววิเชียร โดยกลางวันเป็นการจัดงานวันเด็กและช่วงค่ำเป็นการจัดงานเลี้ยงปีใหม่เป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีน โดยผู้บาดเจ็บคือนายกิติพัฒน์สุริยจันทร์หรือเบนอายุ สี่สิบสี่ ปีเป็นผู้ชำนาญการประจำตัวคุณปัญญารัตน์ นันทภูษิตานนท์สสเขตสองนนทบุรีพรรคก้าวไกล เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนายกิติพัฒน์ได้เดินทางมาร่วมงานปีใหม่ณวัดโพเผือกโดยนั่งร่วมโต๊ะกับสสอนุสรณ์โดยมีนายปริญญาเล็กมนหรือตู่ประธานชุมชนวัดโพเผือกยืนอยู่ข้างหลังนายอนุสรณ์ได้พูดว่าคนนี้ใช่ไหมที่มีปัญหา จากนั้นลูกน้องของนายปริญญาได้เข้ามารุมทำร้ายทั้งต่อยตีเตะกระทืบผู้กล่าวหาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลหัวเฉียวเพื่อรักษาตัวได้รับบาดเจ็บกะโหลกร้าวใบหน้าบวมฟกช้ำแผลถลอกตามร่างกายภรรยาจึงเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดี